เก่งเนี่ยของเรา
ก่อนนอน ตื่นเช้าถ้าเกิดตรวจธรรมดาคนเป็นโควิดถ้าเกิดหรือเคมี
เคมี
ต่อมาครับเครื่องสำอางที่เราใช้กันแดดรองพื้นเขียนคิ้วเขียนรอบดวงตาอายแชโดว์อายไลเนอร์ทุกวันนี้ธรรมชาติหรือเคมี
เคมี
โดยเฉพาะลิปสติกธรรมชาติหรือเคมี
เคมี
ตั้งแต่เราทาลิปสติกแท่งแรกปัจจุบันนี้ทากันไปกี่แท่ง
ร้อยแท่งพันแท่งหมื่นแท่ง
ถูกไหม
สิบกระสอบ
แล้วเวลาทาตอนเช้าตอนบ่ายมันหายหรือไม่หาย หายไปที่ไหน กินมันเข้าไปใช่หรือไม่ใช่
ใช
มัน่ จึงต้องเติมระหว่างวันแสดงว่าทุกวันนี้เรากินลิปสติกซึ่งไม่ควรกินใช่หรือไม่ใช่ กินกันไปหลายสิบกิโลกรัมด้วยซ้ำไปจริงหรือไม่จริงครับ
จริง
ดังนั้นยังมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเสื่อมด้วยเพราะเลือดของเราพวกเราคิดว่าเลือดของเราสำคัญหรือไม่สำคัญ
สำคัญ
เพราะเลือดของเรามันมีหน้าที่ลำเลียง ลำเลียงอะไรครับ
สารอาหาร
ลำเลียงเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ในเลือดไปให้กับเซลล์ ดังนั้นถ้าเกิดในเลือดคือสารอาหาร เลือดก็ลำเลียงเอาสารอาหารไปให้กับเซลล์
เซลล์
เมื่อเซลล์รับสารอาหารเซลล์อ่อนแอหรือเซลล์แข็งแรง
แข็งแรง
พวกเราครับช่วยกันตอบผมผมถามคำถามยากเกินไปไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าถามแล้วไม่ยากช่วยกรุณาตอบจะได้ไม่นั่งนั่งหลับโอเคนะ ถ้าในเลือดมีสารอาหารเลือดก็จะลำเลียงเอาสารอาหารไปให้กับเซลล์เมื่อเซลล์ได้สารอาหารเซลล์อ่อนแอหรือเซลล์แข็งแรง
แข็งแรง
แต่ทุกวันนี้ในเลือดมีสารเคมีใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เมื่อเลือดมีสารเคมีเลือดก็เลยลำเลียงเอาสารเคมีไปให้กับเซลล์
เซลล์
พอเซลล์รับสารเคมีเซลล์แข็งแรงหรือเซลล์เสื่อม
เสื่อม
พอรับเคมีนานๆเข้าเสื่อมแล้วตายหรือไม่ตาย
ตาย
พอเซลล์ตายแล้วอวัยวะของเราเสื่อมหรือไม่เสื่อม
เสื่อม
พออวัยวะเสื่อมเราป่วยหรือไม่ป่วย
ป่วย
ปัจจุบันนี้เราก็เลยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับอวัยวะของเราที่มันเสื่อมทั้งสิ้นใช่หรือไม่
ใช่
เช่นโรคตับเกิดจากตับ
เสื่อม
ให้พวกเราพูดความทั้งหมดในห้องนี้พูดคำเดียวกันนะเสื่อมโอเคไหนซ้อมๆพูดคำว่า
เสื่อม
พูดคำว่า
เสื่อม
โอเคโรคตับเกิดจากตับ
เสื่อม
โรคปอดเกิดจากปอด
เสื่อม
โรคไตเกิดจากไต
เสื่อม
ผมถามนิดนึง โรคตับโรคไตโรคปอดเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเป็นกันน้อยหรือคนเป็นกันเยอะ
เยอะ
อ่าโอเคนะ เป็นโรคหัวใจเกิดจากหัวใจ
เสื่อม
เบาหวานเป็นกันน้อยหรือเป็นกันเยอะ
เยอะ
คนเป็นเบาหวานเกิดจากตับอ่อนเสื่อมใช่หรือไม่ใช่ปัจจุบันนี้คนปวดเข่ากันน้อยหรือเยอะ
เสื่อม
คนปวดเข่าเพราะกระดูกบริเวณเข่ามัน
เสื่อม
เหตุผลที่ทุกอย่างเสื่อมเกิดจากในเลือดมีเคมีใช่หรือไม่ใช่
ใช่
และทุกวันนี้ในร่างกายเราเลือดมีเคมีหรือไม่มี
มี
น้อยหรือเยอะ
เยอะ
ควรเก็บไว้หรือควรเอาออก
เอาออก
ถ้าเกิดไม่ยอมเอาออกเราก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงในการเป็นโรคเสื่อมดังนี้ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
พวกเราคิดว่าเมื่ออวัยวะของเราแต่ละอย่างมันเสื่อมไป ดูดีๆนะพวกเรา เมื่ออวัยวะแต่ละอย่างของเรามันเสื่อมไปพี่ว่ามันจะหยุดอยู่แค่อวัยวะเสื่อมหรือคิดว่ามันน่าจะมีโรคอื่นตามมา
อื่นตาม
ใช่ไหม เพราะร่างกายของเราทำงานกันเป็นระบบ ถ้าอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งมันเสื่อมไประบบทั้งระบบที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะนี้มันก็ทำงานไม่สมบูรณ์แบบไปด้วยจริงหรือไม่จริงครับ
จริง
ดังนั้นปัจจุบันนี้คนก็เลย ไขข้อโรคเกาต์ไมเกรนไซนัสคอเลสเตอรอลนะครับริดสีดวงกระดูกเสื่อมความจำเสื่อมเบาหวานกระเพาะโลหิตจางความดันนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในไตและมะเร็ง ถ้าให้เลือกหนึ่งโรคถ้าจะเป็นพี่ควรจะเป็นโรคอะไรดี ถ้าให้พี่เลือกหนึ่งโรค เอาโรคอะไรดี ไม่อยากเป็นสักโรคใช่หรือไม่ใช่ แต่ความจริงคือพี่ทุกคนมีโอกาสเป็นทุกโรคในภาพนี้ กินเข้าไปแล้วนิ่งเลยคำถามคนเก่ายังไม่ตอบนะคนใหม่ที่เพิ่งมาฟังผมวันแรกวันนี้ ถ้าเกิดกินแล้วนิ่งเฉยๆเลยดีหรือไม่ดีครับ เพราะหมายความว่าพี่ อะไรนะอะไรนะ อ่า กูรอคนแบบนี้ตอบมานานมากแล้ว จำไว้นะถ้าเกิดใครกิน แล้วไม่หือไม่อืออย่าเข้าใจผิดเหมือนพี่เขาดีไม่มีโรคเปล่าโรคมึงเยอะกว่าคนที่กินและเป็น คนที่กินแล้วไม่เกิดอาการอะไรแสดงว่าหนึ่งครับเลือดหนืดครับ สองครับ คอเลสเตอรอลสูงครับพี่ คนคนนั้นเป็นความดันแน่นอนครับพี่และสามครับความดันก็ไม่มีคอเลสเตอรอลก็ไม่มีครับมึงเป็นเบาหวานค่ะ ถ้าใครกินแล้วไม่หือไม่อือเกิดแบบนี้แน่นอนครับพี่ เป็นเบาหวานแน่นอนเป็นความดันคอเลสเตอรอลสูงแน่นอนเลือดข้นแน่นอนมันจึงทำให้ เอ็ม ที ทำอะไรไม่ได้แสดงว่าคนที่กินเข้าไปแล้วไม่หือไม่อืออันตรายไหม อันตรายอันตรายจำไว้ให้ดีนะฮะต่อมาครับบางคนกินเข้าไปแล้วปวดท้องตั้งใจฟังให้ดีนะเพราะคนที่จังหวัดสกลนครนี่แหละคือตัวดีเลย
อันตราย
ตอนนั้นไอ้สินค้าแบบนี้แหละนะครับปรากฏว่าเอามากินกันปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งคน ไอ้คนกินก็ระแวงไอ้คนขายก็ไม่เคยฟังรายละเอียดอะไรพอไอ้คนกินกินไปปวดท้องปั๊บพากันไปโรงพยาบาล ปรากฏว่ารถโรงพยาบาลมารับครับพี่ไปครึ่งทางไอ้คนนั้นหายปวดท้องครับพี่กลับบ้านพอครับพี่ เพราะใครก็ตามแต่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร โรคเกี่ยวกับลำไส้ ลำไส้อักเสบลำไส้เป็นพิษลำไส้เป็นแผล เวลากิน เอ็ม ที เค ตัวนี้เข้าไปพี่จะเกิดอาการปวดท้อง เพราะภายในท้องท้องพี่มีแผล โอเคนะ แต่ เอ็ม ที เค มันจะช่วยสมานแผลของพี่ให้ได้ ดังนั้นแผลในกระเพาะจึงหายไปถ้าเกิดมีการกิน เอ็ม ที เค ด้วยดีไม่ดีครับ บางคนกินเข้าไปข้อต่อจึงทำให้ข้อต่อกระดูกทุกข้อปวด แต่หลังจากนั้นเป็นต้นไปพี่จะไม่เป็นโรคเกาต์เลย ดีไม่ดีครับพี่ เออ ผู้ชายคนไหนก็ตามแต่ที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของ นิ่วในท่อปัสสาวะ ธรรมดาเวลาตรวจเจอนิ่วในท่อปัสสาวะ จะต้องไปหาหมอทำการผ่าตัดใช่หรือไม่ใช่ แต่เวลาพี่กิน เอ็ม ที เอ เอ็ม ที เอ มันจะทำให้ไอ้ก้อนนิ่วที่มันอยู่ในท่อปัสสาวะของพี่ขนาดเล็กลงเล็กลงและฉี่ออกมาพ่นออกมาเลย นี่คือสิ่งที่พี่จะได้ หมอชเชียงใหม่ ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคนสมัยก่อนนั้น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วเวลาเขาไปหาหมอประจำหมู่บ้านรู้จักหมอประจำหมู่บ้านไหม หมอเวชศาสตร์หมอไสยศาสตร์ ซึ่งผมเองรู้ดีเพราะพ่อผมเนี่ยเป็นมาก่อน คนในหมู่บ้านผม เวลาตาแดงเป็นฝีนะครับเป็น ตากุ้งยิงมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเริมหรืองูสวัดไม่ไปโรงพยาบาลครับมาหาพ่อให้พ่อผมปัดเป่าให้ โอเคมันจะเป็นอย่างนั้น แล้วคนที่เป็นคุณหมอประจำหมู่บ้านก็จะมีสมุนไพรในการรักษา และที่บ้านผมก็มีสมุนไพรตัวหนึ่งก็คืองาดำผมรำคาญมากเลยเวลาคนมีปัญหาสุขภาพแล้วมาหาหมอพ่อผมเพราะพ่อผมจะใช้ผมไปคั่วงาก่อน ไปคั่วงา แล้วก็เอางาเนี่ยมาตำให้มันละเอียดเป็นผง แล้วก็ไปชงกับน้ำร้อน แล้วก็ดื่มเหมือนกับดื่มกาแฟ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือไม่ว่าใครจะป่วยเป็นโรคอะไรมาเวลาได้มีโอกาสดื่มน้ำงาดำที่ผมตำให้กินอ่ะอาการแต่ละคนจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกคน ผมรู้จักมาตั้งก่อนนั้น ต่อมาครับนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับชื่อว่าดรปรัชญาพลทวีเลิศก็เลยเอางาดำไปเข้าห้องแลบทำงานวิจัย แล้วก็พบเหตุผลว่าสาเหตุที่งาดำมันสามารถบำรุงและดูแลสุขภาพของเราให้หายเจ็บหายป่วยหายไข้ได้เป็นเพราะงาดำนั้นมีสารอาหารที่จำเป็นที่ ที่จำ เพราะหรอครับ ตอบสนองกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ แหมฟังเพลินกันเลยนะเธอ